10 กฎหมายข้อบังคับเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตต่างดาวและอวกาศ ถ้าพูดถึงเรื่องราวการติดต่อกับมนุษย์ต่างดาว ก็ยังถือเป็นเรื่องไกลตัวสำหรับคนธรรมดาอย่างเรา แต่อย่างไรก็ตาม เราไม่เคยรู้เลยว่า ทางสหประชาชาติและสภาคองเกรสแห่งสหรัฐอเมริกาเอง ได้มีกฎหมายอย่างเป็นทางการในกรณีที่คุณต้องพบเจอกับมนุษย์ต่างดาว ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ต่างดาวติดต่อมาหาคุณหรือจะเป็นการที่นักบินอวกาศไปเจอกับอารยธรรมต่างดาวเข้าให้ และนี่ก็คือ 10 กฎหมายข้อบังคับที่ต้องปฏิบัติตามหากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น 1. นักบินอวกาศต้องถูกกักกันตัวไว้หลังกลับจากอวกาศ ในปี 1969 รัฐสภาคองเกรสแห่งสหรัฐอเมริกาได้ออกกฎหมายพิเศษที่ระบุว่ามนุษย์อวกาศทุกคนที่เดินทางกลับจากอวกาศจะต้องถูกกักกันตัวเป็นระยะเวลาหนึ่ง เพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาไม่ได้พาสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวติดมาด้วย ไม่ว่าจะโดยตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ตาม อย่างเช่นเชื้อโรคที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน อย่างไรก็ตาม กฎหมายได้ถูกยกเลิกไปในปี 1977 หลังจากไม่พบสิ่งผิดปกติจากการเดินทางไปอวกาศหลายครั้ง 2. ถ้าพบสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวต้องรายงานสหประชาชาติทันที ในปี 1967 ทางสหประชาชาติได้ทำสนธิสัญญาที่เรียกว่าสนธิสัญญาอวกาศ โดยมีการลงนามกว่า 125 ประเทศ ว่าด้วยการสำรวจและใช้พื้นที่ในอวกาศ รวมถึงดวงจันทร์และดวงดาวอื่นๆ โดยมีการระบุเอาไว้ว่าประเทศที่เข้าร่วมสนธิสัญญาฉบับนี้จะต้องแจ้งสหประชาชาติทันที หากมีการค้นพบปรากฏการณ์ใดๆก็ตามในอวกาศ และในปี 2011 ได้มีการรวมการค้นพบสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวเข้าไปด้วย 3. กฎการเริ่มต้นติดต่อกับสิ่งมีชีวิตต่างดาว ที่ไหนมีน้ำที่นั่นอาจมีสิ่งมีชีวิตจากต่างดาว ดังนั้นในสนธิสัญญาอวกาศจึงได้ระบุให้เป็นพื้นที่พิเศษที่มีกฎควบคุมในการเข้าไปสำรวจพื้นที่เหล่านี้เพื่อป้องกันการปนเปื้อนจากมนุษย์หรือเทคโนโลยีจากมนุษย์ ซึ่งรวมถึงรถโรเวอร์ของทางนาซาที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐานการฆ่าเชื้อ ก็ยังไม่สามารถเข้าไปถ่ายภาพแหล่งน้ำเหล่านี้ได้ 4. กฎหมายการตั้งอาณานิคมต่างดาว ไม่มีมนุษย์หรือประเทศไหนๆที่สามารถเป็นเจ้าของพื้นที่บนดวงดาวได้ ดังนั้นดวงดาวเหล่านี้จึงเป็นเหมือนประเทศของมนุษยชาติ แต่คำถามก็คือ แล้วถ้าเกิดมีมนุษย์หลายๆชาติขึ้นไปอยู่อาศัยจนตั้งอาณานิคมบนดาวอังคาร เราจะนำกฎหมายประเทศไหนมาบังคับใช้ล่ะ ในปี 1962 ทางสหประชาชาติจึงได้ใช้เงื่อนไขที่ระบุว่า หากประเทศไหนส่งยานอวกาศไปลงบนดาวอังคาร ก็จะยึดตามกฎหมายประเทศนั้น เช่นนาซาก็จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายของสหรัฐอเมริกา 5. มนุษย์ต่างดาวก็ถือเป็นมนุษย์เช่นกัน ในปี 1953 แอนดรูว์ ฮาเลย์ อดีตอัยการและรองประธานแห่งสหพันธ์ดาราศาสตร์ระหว่างประเทศ ได้เผยแพร่บทความเกี่ยวกับการดูแลมนุษย์ต่างดาวเฉกเช่นเดียวกับมนุษย์คนหนึ่ง โดยไอเดียของเขาได้ถูกขัดเกลาโดยเอิร์นส์ ฟาซาน อัยการชาวออสเตรเลีย ได้ขัดเกลากฎหมายนี้ต่อมาจนได้เป็นกฎหลักๆ 3 ข้อ คือ 1. มนุษย์ไม่ควรทำอันตรายต่อมนุษย์ต่างดาว 2. มนุษย์ต่างดาวและมนุษย์มีค่าเท่ากัน 3. มนุษย์ต่างดาวมีสิทธิ์ที่จะอาศัยอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย 6. มนุษย์อวกาศถือเป็นตัวแทนของเผ่าพันธุ์มนุษยชาติ สหประชาชาติได้มีหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการสำรวจอวกาศ โดยมีคติประจำใจที่ว่า คุณจะไม่มีโอกาสครั้งที่สองในการสร้างความประทับใจแรก นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่ามนุษย์อวกาศผู้มีสิทธิ์เจอกับมนุษย์ต่างดาวมากกว่าใครๆ จะต้องรู้ระเบียบขั้นตอนและมารยาทในการติดต่อกับต่างดาวในครั้งแรกที่เจอ 7. มนุษย์ต่างดาวอาจจะต้องจ่ายภาษี ตามประมวลกฎหมายสหรัฐมาตราที่ 1 ระบุว่า อะไรก็ตามที่ถูกขายโดยสหรัฐอเมริกาในพื้นที่อวกาศ ให้ถูกพิจารณาว่าเป็นการถูกขายในประเทศสหรัฐอเมริกา และกฎหมายระบุว่าไม่มีข้อยกเว้นสำหรับการซื้อขายให้กับสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้อาศัยอยู่บนโลก นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมมนุษย์ต่างดาวถึงอาจจะต้องจ่ายภาษี 8. กฎ 7 ขั้นตอนสู่การติดต่อ ในปี 1950 ทางกองทัพสหรัฐได้เผยแพร่กระบวนการที่เรียกว่า 7 ขั้นตอนสู่การติดต่อ เพื่อใช้รับมือเวลาที่เราค้นพบสิ่งมีชีวิตที่มีระดับใกล้เคียงกับมนุษย์ อย่างเช่น การเริ่มต้นด้วยการเฝ้าระวังจากระยะไกล การรวบรวมข้อมูล จนไปถึงการเข้าถึงตัวเพื่อประเมินลักษณะทางการทำงานของยานพาหนะและอาวุธ และหนึ่งในนั้นก็มีการลักพาตัวเพื่อไปศึกษา ซึ่งเป็นกรณีที่พวกเขามีเทคโนโลยีที่ด้อยกว่าเรา ในปี 1957 อันโตนิโอ วิลาสโบอัส ชายชาวบราซิลกลายเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะบุคคลที่ถูกลักพาตัวไปโดยมนุษย์ต่างดาว และหลายคนเชื่อว่าการถูกลักพาตัวของเขามีส่วนเชื่อมโยงกับกฎการติดต่อดังกล่าวนี้ด้วย 9. โครงการเซติ เซติคือโครงการเพื่อค้นหาหลักฐานการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกที่ทรงภูมิปัญญา ด้วยการตรวจจับสัญญาณจากอวกาศ ไม่ว่าจะเป็นคลื่นวิทยุ คลื่นไมโครเวฟ หรือแม้แต่แสง โดยมีกฎเหล็กก็คือ หากใครก็ตามที่ใช้การทดลองของเซติ สามารถตรวจจับสัญญาณจากต่างดาวได้ และถูกยืนยันว่าเป็นของจริง จะต้องมีการแบ่งปันข้อมูลระหว่างประเทศ และกำหนดข้อมูลตอบกลับร่วมกัน ซึ่งต้องใช้เวลานานพอสมควร และไม่รู้ว่าสิ่งมีชีวิตจากต่างดาว จะอดทนรอข้อมูลตอบกลับของเราได้นานแค่ไหน 10. มนุษย์เป็นเจ้าของอวกาศ จากที่กล่าวมาข้างต้นว่าสนธิสัญญาอวกาศได้ระบุไว้ชัดเจนว่า ดวงดาวทั้งหมดเป็นประเทศของมนุษยชาติ และสหประชาชาติจะจัดการกับประเทศที่สร้างความเสียหายใดๆก็ตามกับดาวดวงอื่น แต่ปัญหาก็คือสำหรับประเทศที่ไม่ได้ลงนามในสนธิสัญญาล่ะ พวกเขาอาจส่งคริสโตเฟอร์โคลัมบัสคนที่สองขึ้นไปปักธงเพื่อยึดดาวดวงนั้นสักดวง หรือบางประเทศอาจขอถอนตัวเพื่อไปหาอาณานิคมเพิ่มเติมก็เป็นได้ในอนาคต
หากชอบ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะคะ